สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันในฟุตบอลวันเสาร์นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเสาร์อาทิตย์พี่ป๊อปไม่ทำงานหรือเปล่านะครับเห็นหลายข้อความก่อนหน้านี้บอกว่าเอ๊ะทำไมโอ้โห weekend นี่นอนไม่หลับเลยนะครับไม่ได้ดูคลิปช่องป๊อปวีระพลนะครับทำไมพี่ป๊อปไม่ค่อยมาทั้งที่ฟุตบอลเตะนะครับก็ต้องยอมรับตามตรงว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมลุยงานเต็มที่แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือพาลูกไปเรียนพิเศษพาลูกไปเตะบอลอ่ะพาลูกไปว่ายน้ำโอ้เรียนเยอะเหลือเกินนี่ขนาดว่าไอ้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยยังไม่ได้โตนะครับโตเนี่ยผมเห็นเออหลายๆคนบางบ้านเนี่ยคือไปบัลเล่ ต้องไปเล่นเปียโนใช่ไหมครับคิดแล้วปวดใจนะฮะใครมีลูกสองก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับแต่วันนี้มาแวะมาเจอคุณผู้ชมครับเพราะว่า โอ้โหเมื่อคืนนี้นะมันดราม่าเนาะบอลโลกปีนี้สนุกมากนะ เออคือแบบไม่เป็นไรนะไอไอเรื่องดราม่าก่อนแข่งอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วโอ้โหมันพลิกล็อกเยอะมากโซนฮึงมินนี่ร้องไห้กระจายเลยนะครับโอ้แล้วก็รวมถึง ทางฝั่งของ เอ่อหลุยส์ซัวเรสด้วยอุรุกวัยเจอกับกาน่านะครับคือทีมจอมโหดเนี่ยชนะก็จริงนะครับแต่ว่าเขาไม่คิดจริงๆว่าทีมชาติเกาหลีใต้จะสามารถปราบ โปรตุเกสได้นะครับโดยเฉพาะการเริ่มต้น เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นคล้ายกันเลยครับก็คือเริ่มต้นมาไม่ดี จนบางคนบอกนี่คือการขุดหลุมล่อคู่แข่งด้วยซ้ำแกล้งทำเป็นไม่ดีก่อนหรือเปล่าเพราะญี่ปุ่นนี่คือชัดเจนเลยว่าไม่เปลี่ยนตัวทีเด็ดลงใน สี่สิบห้า นาทีแรกเกาหลีใต้ตอนโดนนำเร็วก็อารมณ์แบบอ้าวเรียบร้อยเหมือนกับญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วจะใจสู้เหมือนกันหรือเปล่า แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอาด้วยเมื่อวานเนี่ยคือโปรตุเกสเองก็ไม่ได้เต็มสูบขนาดนั้นแม้ว่าโรนัลโดจะลงตัวจริงก็ตามทีอยากทำสถิติมากดูก็รู้ นะครับเอ่อไม่ได้ฟูลขนาดนั้นก็มีการสลับตัวผู้เล่นโอ้โหอย่างบราซิลนี่คือชัดเจนเลยใช่ไหมว่าเออลงลงไปเถอะ <laughs> เหมือนกับไอเนี่ยฝรั่งเศสที่เอาคามาเวนก้าเล่นแบ็กซ้ายอ่ะนัดที่สามเราต้องเข้าใจครับคนที่มาบอลโลกเขาก็อยากลงสนามเมื่อวานอย่างเปโดรของ บราซิลอ่ะที่ร้องไห้ว่าติดทีมชาติอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ได้ลงแอนโทนีอะไรก็ลงสนามหมดเลยเราก็ต้องเข้าใจว่านัดที่สามโอกาสที่จะชนะสามเกมรวดเนี่ยมันยากแล้วก็ไม่ควรทำด้วยถ้านักเตะเจ็บ แต่ไปดูอุรุกวัยครับ อุรุกวัยเนี่ยโหดร้ายมากนะครับหลุยส์ซัวเรสร้องไห้กระจายเลยครับเพราะเขาไม่คิดว่าเขาจะตกรอบพอเขารู้ตัวว่า ทางเกาหลีใต้นำโปรตุเกสนี่คือนั่งร้องไห้บนนั่งสำรองพอจบเกมนี่ก็โอ้โหไปทะเลาะกับกรรมการนะครับคือผู้ตัดสินเนี่ยให้จุดโทษกับกาหน้าใช่ไหมครับนักเตะของอุรุกวัยไม่ยอมรับเฟเดบาเบเด้ครับนี่คือนักเตะของเรอัลมาดริดครับพอกาหน้าพลาดจุดโทษนะครับแกไปสะใจใส่ผู้ตัดสินครับแย่แย่แกออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาเห็นผู้ตัดสินตอนให้จุดโทษเนี่ย ไป fist bumping fist เอ่อ fist bumping ก็คือการเอาเอามือชกกันนะครับชกแบบเนี้ยแบบเนี้ยกับเอ่อ ผู้ตัดสินข้างสนามว่าตัดสินใจถูกอะไรแบบนี้ซึ่งแม่บางทีกรรมการเห็นกรรมการดีใจเนี่ยมันก็คือเขาอาจจะตัดสินใจถูกก็ได้เขาคงไม่ได้เชียร์หรอกนะครับแต่ว่าทีมชาติอุรุกวัยเนี่ยคือแพ้และพานมากเลยนะครับจอมโหดเลยอ่ะ ขนาดเอดิสันคาวานี่ครับอดีตนักเตะของแมนยูไนเต็ดนี่คือชกกล้อง วี เอ อาร์ ล้มเลยนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โห ยับเยินผมว่าโอกาสโดนลงโทษนี่คือสูงมากๆเลยนะครับทีนี้เอฟล่าคนก็ไม่เห็นว่าแกไปกดไลค์ข้อความของหลุยส์โซเลสเลยนะถ้าใครตามทันสมัยก่อนนี่คือเขามีคดีกันอยู่นะครับเพราะว่าโซเลสเคยไปเหยียดผิวเอฟล่านะครับอ่ะอุรุกวัยก็ตกรอบอย่างเหลือเชื่อครับเป็นเกาหลีใต้กับโปรตุเกสที่เข้าไป นะครับ ทีนี้ครับไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเรื่องทีมชาติเยอรมนี นะครับคือ เยอรมนีเมื่อวานเนี่ยผมเล่าไปใน TikTok อาจจะไปขึ้น TikTok นะ TikTok เมื่อเช้านี่คือทีเด็ดเลยนะครับเลยเอ้ยเผื่อ YouTube ใครไม่มี TikTok ก็เลยเล่าให้ฟังทีมชาติเยอรมนีใช่ไหมครับค่ำคืนที่มันแสนอัปยศเนี่ย โหแหล่งข่าวออกมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในห้องแต่งตัวไม่มีใครคุยกับใครเลยนะเขาเปรียบ เทียบว่ามันเงียบระดับคุณไปงานศพเขาใช้คำว่า funeral night อ่ะคือเวลาคุณไปงานศพคุณต้องสงบปากสงบคำใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยมันคือความหายนะในวงการฟุตบอลในห้องแต่งตัวทุกคนเก็บรองเท้าใส่ถุงพลาสติก นะครับแล้วก็ไม่ยอมมาให้สัมภาษณ์จนเวลาผ่านไปสี่สิบห้านาที มูเซียล่า แล้วก็เอลคายกุนโดกันก็ออกมาพูดบอกว่าโอ้โหมันเป็นค่ำคืนที่แย่มากๆนะครับนอยเออร์ก็บอกยังไม่อยากเลิกเล่นก็คนก็ถามว่าจะ retire หรือเปล่าทั้งมุลเลอร์นอยเออร์แล้วก็เอลคายกุนโดกัน ทีนี้ครับเอ่อรถบัสก็มารับ ไปส่งที่รีสอร์ทที่ภรรยารออยู่คือคราวนี้ไม่จำเป็นต้องไปกักตัวอะไรแล้วเพราะว่าตกรอบแล้วก็ไปเจอลูกเมียได้แล้ว ลูกเมียแต่ละคนได้รับการรายงานว่ารอจนถึงตีสองสี่สิบห้าเวลากาตาร์นะครับแล้วก็เข้าไปหลับนอน เก้าโมงครึ่ง flight บินออกจากกาตาร์และตอนนี้ก็คือมีภาพและถึงแฟรงก์เฟิร์ต นักเตะบาเยิร์นมิวนิกก็ถึงมิวนิกเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่ต้องแก้ไขกันโดยด่วนเลยครับสำหรับอิสราเอลเยอรมันนะครับทีนี้ครับเรามาดู เรื่องนี้กันบ้างครับเป็นเรื่องที่ผมชอบนะครับทีมชาติฝรั่งเศสครับเป็นการละลายพฤติกรรมที่ยอดเยี่ยมมากนะครับคุณลองดูภาพภาพนี้ครับเขาให้นักเตะของ ทีมตราไก่ครับฝรั่งเศสเนี่ยมาใส่เสื้อสโมสรตอนเป็นสโมสรแรกของตัวเองครับสมมติเอ่อโรนัลโดอย่างเงี้ยสโมสรแรกก่อนหน้านี้มันมีลิสบอนมีอะไรอีกอ่ะอย่างเดวิดเบคแฮม และแอนกิกส์เคยอยู่สโมสรแรกอะไร นะครับเอ่อนักคนไทยก็เคยอยู่ธนาคารกสิกรไทยมาก่อนก่อนมาเล่นโปลิศเทโรก่อนไปอยู่ บี จี คุณต้องย้อนกลับไปใส่เหมือนเสื้อนักเรียนนะครับในรูปนี้ก็มีทั้งเอ็มบัปเป้ เอ่อซาลิบาใส่เสื้อ อาร์ เอส บอนดี้ นะครับมันเป็นการละลายพฤติกรรมที่ดีมากมากๆเลยครับเพราะว่าไอ้คนที่มันแบบอีโก้สูงว่าโอ้โหฉันรับเงินเดือนสูงไม่ต้องมีใครหรอกถูกไหมเอาใครก็ตามเพราะฝรั่งเศสมันชอบทะเลาะกันตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ยุคดาวิดชิโนล่ายุค เลมองโดเมเนกอะไรพวกนี้แล้วใช่ไหมครับผมว่ามันเป็นแล้วเห็นไหมรูปอะมันออกมาดูดีมากมันกอดคอกันดูสามัคคีกลมเกลียวมากเลยเพราะต่างฝ่ายต่างเออย้อนกลับไปวันแรกที่เราไม่ค่อยมีตังค์อะนึกออกปะลำบากมาเนี่ยมึงใส่เสื้อทีมชาติอะไรใส่เสื้อสโมสรอะไรตอนนั้นได้ตังค์กี่พัน แล้ววันเนี้ยเราควรจะย้อนกลับไปผมว่าคนคิด ไอเดียนี้นะโคตรเจ๋ง แล้วฝรั่งเศสมันจะกลับมากลมเกลียวเลยเพราะเราจะนึกถึงวันที่เรายากลำบากมาก่อนไม่มีใครเกิดมาแล้วสบายลงหรอกถูกไหมนอกเหนือจากมันเกิดมากับกองเงินกองทองซึ่งฝรั่งเศสกับเซเนกัลเนี่ยลำบากอยู่แล้วถูกไหมครับอ่ะก็เป็นภาพที่ดูดีเดี๋ยวดูครับว่าฝรั่งเศสจะคืนฟอร์มหรือเปล่าในการเจอออสเตรเลียนะครับนี่คือ Big News ในวันนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าไปคุยกันเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดครับ โรนัลโดเล่นเมื่อคืนได้กี่คะแนนแล้วมันมีจังหวะที่เขาไปสบถใส่เฟร์นันโดซานโตสหลังโดนเปลี่ยนตัวออกเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า พร้อมกับตอนนี้นะครับเขาให้คนเนี่ยครับไปขนรถเขาออกจากเมืองแมนเชสเตอร์แล้ว สโมสรต่อไปของ ซี อาร์ เซเว่น จะเป็นสโมสรไหนห้ามพลาดทั้งหมดในคลิปวันเสาร์ครับ อ่ะเราไปลุยเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเมื่อคืนนี้นั่งดู แกลงสนามแบบสภาพร่างกายไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เนาะแต่รู้เลยว่าเฟร์นันโดซานโตสกับเขาเนี่ยมันเหมือนรุ่นน้องแล้วก็เพื่อนอ่ะเหมือนอาจารย์ลูกศิษย์ที่แบบเกรงใจกันมากๆขอลงแน่นอนแล้วก็ได้ลงสนามซึ่งก็เล่นไม่ดีคือผมจะบอกแบบนี้ว่าเวลาผมดูโรนัลโดเล่นนะครับผมจะทึ่งเขาทุกครั้ง นะครับว่าคนอายุสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนอะเขาพยายามที่จะบิ้วตัวเองมาเล่นบอลโลกให้ได้แล้วก็ถือว่าเอาจริงๆนะความฟิตเขาในบอลโลกเนี่ยดีกว่าตอนที่เล่นให้แมนยูเห็นได้เห็นเลยนะครับการขยับการสั่งการให้ขึ้นแล้วเขาบีบเอง pressing แดนบน แม้กระทั่ง จังหวะได้บอลมาพยายามที่จะกระชากแม้ว่าบางทีเขารู้ตัวว่าสามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้วเขาหนีกองหลังไม่ได้หรอกแต่เขาพยายามเล่นกับเพื่อนผมว่าจริงๆนะครับคือถ้าเขาปรับทัศนคติว่าตัวพี่อ่ะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้วเราต้องเล่น เพื่อเป็น ตัว support ให้กับรุ่นน้องนะผมว่าโรนัลโดจะมีประโยชน์กับประเทศชาติแล้วก็สโมสรที่เขาได้ไปอยู่มากๆเลยอะฮะแต่เนี่ยความที่เป็นที่หนึ่งของเขาแต่ว่าคนเรามัน no one perfect อะเนาะเข้าใจว่าเขาเก่งมากมาก่อนเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะปรับ attitude ลงได้ว่าตัวเขาเองยังคงเป็นเบอร์หนึ่งตลอดเวลานะครับตอนนี้เขาก็ยังคงคิดว่าตัวเขาเองยังทำอะไรได้มากมายทั้งที่จริงๆแล้วโลกฟุตบอลมันเปลี่ยนนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยราฟาเอลไอเรอัลลงมาคือเกมมันคนละเรื่องเลยถูกไหมครับคือถ้าไม่มีโรนัลโดเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเรอัลมันตัวจริงไปแล้ว เหนืออังเดซินวาด้วยพอเขาต้องการยิงประตูมาก ตั้งแต่ตอนที่ไม่ได้ประตูจากไอ้ลูกมง Hair of God เลยนะ Hair of God นะฮะแกก็ดูอยากยิงประตูมากๆเลยครับเพื่อนไม่ส่งนูเนสไม่ส่งหลายลูกก็โดนด่าถูกไหมครับสุดท้ายก็เล่นไม่ดีได้ห้าคะแนนและก็โดนเปลี่ยนตัวออก จังหวะที่โดนเปลี่ยนตัวออกเนี่ยกล้องไปซูมนะครับซึ่งแกก็สบถมาครับด่าเละเทะเลยแต่ว่าตอนออกมาก็ไม่ได้มีอะไรก็ดูหงุดหงิดว่าอาจจะเล่นไม่ดีคือนักบอลบางทีหงุดหงิดก็ไม่ได้หงุดหงิดที่โดนโค้ชถอดหรอกเขาหงุดหงิดตัวเองแม่งเล่นไม่ดีเลยเว้ยไม่มีประตูอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าโรนัลโดเองออกมาบอกว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้ด่าเฟร์นันโดซานโตที่เปลี่ยนตัวเขาออกเลยจริงๆโรนัลโดโดนเปลี่ยนทุกเกมอยู่แล้วเนาะอืมอันนี้ก็ไม่น่าเป็นประเด็นแต่แต่ประเด็นคือมันมันมันพูดมันสบถเนี่ยคนก็เลยไปถามแกบอกว่าจริงๆแล้วแกด่านักเตะเกาหลีใต้ครับเพราะว่าตอนที่แกโดนถอดออกเนี่ยนักเตะเกาหลีใต้มาเหมือนเร่งแกว่าเฮ้ยออกไปจากสนามเร็วๆหน่อยอย่าถ่วงเวลาเพราะว่าทีมโสมขาวเนี่ยต้องการอีกหนึ่งประตูเพื่อชนะให้ได้คือลงมาเพื่อชนะเท่านั้นนะครับโรนัลโดก็เลยหันไปบอกว่า ไม่หน้าที่เองเลยเงียบๆหุบปากไปเลยอะไรเงี้ยแกก็โมโหนะครับที่แกโดนเร่งอะไรนะอันนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเคลียร์ประเด็นนี้โดไม่ได้เคืองเฟร์นันโดซานโตที่โดนที่ถอดเขาออกเพราะว่าจริงๆ คือเขาโดนถอดออกอยู่แล้วแต่ว่าก็ได้ห้าคะแนนนะครับทีนี้ครับเพียร์สมอร์แกนก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่โรนัลโดกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยจบกันแล้วเนี่ยแกก็บอกว่าแกได้ส่งข้อความเป็น ข้อความหนึ่งให้กับโรนัลโดเป็นไอตัวเคลื่อนไหว จี ไอ เอฟ อ่ะ เอ่อตอน Brave Heart ตะโกนว่า Freedom นะฮะซึ่ง ซี อาร์ เซเว่น ก็ text ข้อความกลับไปว่า Freedom as a bird ก็คือโอ้ตอนนี้อิสระเป็นนกเลยอ่ะก็เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะ ย้ายไปอยู่กับทีมอะไรตอนนี้ก็คือซาอุดิอาระเบียนาหูใช่ไหมครับแต่ผมเคยเน้นไปใน Sport Corner แล้วว่าผมยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะเพราะว่าข่าวที่ผมเชื่อแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องที่เขาจะไปซาอุดิอาระเบียผมอยากลองดูว่าเขาจะไม่มีทางไปอยู่ในทีมยุโรปได้ขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ทีนี้ฮะพอเขาออกจากแมนยูใช่ไหมครับทีเด็ดคือการขนทรัพย์สินเขาออกมาจากเมืองแมนเชสเตอร์เหมือนตอนยูเว่เลย กับแมนยูนี่คือระยะมันค่อนข้างสั้นเนอะก็ซื้อรถได้เยอะนะครับล่าสุดนะฮะคนไปจับภาพได้เป็นเดอะซันเนี่ยแหละครับปาปารัสซี่ถ่ายรูปเลยจะมีรถใครเยอะขนาดนี้ถูกไหมฮะในย่านเชสเชียร์นะครับก็คือรถของ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยแหละครับเขาให้คนไปขนออกมาแล้วนะครับก็มีไอตัว ของ Cadillac Escalade ซึ่ง เอ่อแฟนสาวเขาเพิ่งซื้อให้ตอนครบรอบแต่งงานนะครับแล้วก็มีเบนลี่ตอนถอยเบนลี่ออกมาเนี่ยไอคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าคนตะลึงกันใหญ่เลยเพราะเป็นคันที่สวยมากนะครับแล้วก็มีคนแซวบอกว่าไอ้รถใหญ่ของแกรถตู้อะครับกับรถเหมือนขนของอะ เกะกะจราจรมากคนขับรถขับลาไม่ได้เลยนะคนก็ยืนด่าอยู่นะครับว่าโอ้ขนอะไรนานขนาดนี้นะครับก็เป้าหมายคือเอารถพวกนี้ ไปที่ลิสบอน ตั้งหลักก่อนที่ประเทศโปรตุเกสบ้านเกิดและหลังจากนี้จะไปที่ซาอุดิอาระเบียหรือจะไปที่ไหนก็ว่ากันก็เป็นการอำลาอย่างเป็นทางการของคริสเตียโนโรนัลโดเก็บของกลับบ้านไปที่ลิสบอนหมดแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้มาอัปเดตเรื่อง ซี อาร์ เซเว่น แล้วก็เรื่องทีมชาติคุยกันในวันเสาร์และเดี๋ยวเจอกันในเกมออน สองทุ่มสิบห้านาทีนะครับวันนี้แขกรับเชิญเป็นพี่เอกฮิมสกุลฟุตบอลโลก ทาง พี พี ที วี ช่องสามสิบหกนะครับช่วงสุดท้ายทิ้งท้ายนิดนึงฮะคุณผู้ชมครับพอดีเสื้อทีมชาติอังกฤษตัวสีฟ้าตัวนี้ครับปล่อยกับสีขาวสีขาวหมดแล้วนะครับเมื่อวานเสื้อทีมชาติสเปนหมดเกลี้ยงเลยนะครับก็ราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทให้คือมันไม่มีขายทั่วทั่วไปไงผมให้ซุปเปอร์สปอร์ตทำราคามาให้คนดูช่องของผมไงคือถ้าเขาไปทำราคาขึ้นห้างก็เก้าร้อยพันหนึ่งอยู่แล้วสี่ร้อยเก้าสิบหมดเกลี้ยงเดี๋ยวรออังกฤษนะครับทีเนี้ยเสื้ออังกฤษตัวสีฟ้าตัวนี้ครับมันเหลือสองตัวครับเก็บตกกันหน่อยนะครับก็คือเหลือไซส์ L ตัวนึงแล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ตัวนึงครับเป็น L กับ เอ็กซ์ แอล ยุโรปนะครับสีขาวหมดแล้วเพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวนี้นะครับเราสอยไปได้เลยนะครับในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคุณจะได้เห็นตอนโทนี่อดัมใส่อลันเชียเลอร์ใส่เท็ดดี้เชอริงแฮมใส่นะครับระลึกถึงบอลโลกเก้าสิบบอลโลกเก้าสิบสี่แล้วก็ยูโรเก้าสิบหกของอัมโบรทีมชาติอังกฤษแค่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องไปซื้อเสื้อ Official แบบ สามพัน อะไรแบบนี้นะใครอยากได้นะครับเก็บตกกันหน่อยสองตัวสุดท้ายที่ไลน์ ป๊อปวีระพลตรงนี้เลยประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้คืนนี้รอดูเนเธอร์แลนด์ครับบ๊ายบาย